สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบบสบายๆเนาะก็จะมารีวิวซีรีส์ Netflix Mr. Harrigan's Phone นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าซีรีส์อันนี้เป็นซีรีส์แบบใหม่ล่าสุดเลย แต่ว่ามันเป็นแบบเป็นหนังนะครับ เป็นหนังสั้นเนาะเรียกอย่างนี้ดีกว่า มันก็ไม่สั้นหรอกประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ว่า มันเป็นไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวมันไม่ใช่ซีรีส์ครับมันเป็นหนังเนาะเป็นภาพยนตร์อ่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยแล้วกันนะ ซึ่ง สร้างมาจาก หนังสือนิยายชื่อดังเล่มหนึ่งของสตีเฟนคิงนะครับผมทุกคนได้รู้จักเนอะจากเรื่อง It อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมแบบ You Will Float Too เนอะประมาณนั้นก็เขาเป็นเจ้าพ่อแบบว่าหนังการเขียนนิยาย หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับแบบว่า horror สยองขวัญหรือว่าแบบอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอเลี่ยนหรือว่าอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะเพราะนั้นก็ มั่นใจได้ว่าหนังของเขาอะค่อนข้างดีแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับผม อันเนี้ย ก็สำหรับ Mr. Harrigan's Phone นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะ ผมจะพยายามไม่ spoil นะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Review Series Netflix นะครับเอาล่ะทุกคนก็ สำหรับ Mr. Harrigan's Phone ก็ เท่าที่ผมดูจบแล้วก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นหนังที่แบบเต็มไปด้วยปรัชญาคำสอนเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีความสยองขวัญ มีความแบบเขาเรียกว่าระทึกขวัญแบบ mysterious ลึกลับอย่างเงี้ยตามสไตล์ของสตีเฟนคิงเขาเลยนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่น หรือว่าหนังเรื่องอื่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบความสนุกอะไม่เท่า ผมกล้าบอกได้เลยว่าไม่เท่าแบบ Tall Glass หรือว่าไอหรือว่า It แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ชอบแบบหนังที่แบบ เขาเรียกนะให้ความรู้ปรัชญาแล้วก็แนวทางในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ แนะนำเลยครับผม Mr. Harrigan's Phone นะครับผมก็สำหรับผมแล้วว่าค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงนิดนึงเท่านั้นนะไม่ได้เยอะมากมายอะไรมากมาย เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นของเขาเรื่องนี้ก็ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่เหมือนกัน แต่สนุกดีทุกคนเต็มไปด้วยปรัชญาความคิดข้อคิดอะไรต่างๆ ในการใช้ชีวิตในการ ทัศนคติมุมมองในการมองชีวิตมองแบบว่าชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายทุกคนดีมากๆ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบว่าเก็บเกี่ยวเรื่องข้อคิดดีๆปรัชญาดีๆในการใช้ชีวิตมุมมองดีๆทัศนคติดีๆนะครับผมแนะนำเลยเรื่องนี้นะครับ Mr. Harrigan's Phone นะครับผมวันนี้ก็จะมาแค่ EP เดียวนะครับสำหรับซีรีส์ Mr. Harrigan's Phone นะครับผมเป็น Netflix Limited Series ด้วยนะทุกคนไปดูกันนะเพิ่งเนี่ยลงฉายเลยวันที่ 5 ตุลาที่ผ่านมานี้เองนะครับผมรักทุกคนนะแล้วยังไงถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมวันนี้มาแค่ EP เดียวนะครับสำหรับ ซีรีส์รีวิวซีรีส์อันนี้นะครับ ตอนนี้เนาะบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ